สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมัมหมีเจอผี วันนี้มัมหมีจะเล่าเรื่อง บ้านอาถรรพ์ ห้ามถ่ายรูปครอบครัว จะเป็นอย่างไรนั้นมาติดตามฟังกันเลยค่ะ หากท่านที่เคยได้ฟังเรื่องเล่าของมัมหมีที่มีชื่อเรื่องว่าเงินจากผี คงพอจำได้ว่าตอนที่มัมหมียังเด็ก พ่อของมัมหมีได้กู้เงินสหกรณ์ครูเพื่อมาสร้างบ้านใหม่ เป็นบ้าน2ชั้นหลังใหญ่ค่ะ หลังจากบ้านเราสร้างเสร็จแล้ว พ่อของมัมหมีก็ได้จัดงานบุญขึ้นบ้านใหม่ พ่อซึ่งเคยบวชเรียนมาหลายสิบปี จึงรู้จักกับพระเกจิอาจารย์ ซึ่งเป็นถึงเจ้าคณะอำเภอที่ชาวบ้านเราเคารพนับถือ ก็ได้นิมนต์ท่านมาเจิมบ้านใหม่ให้ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่บ้าน เมื่อถึงวันงาน ท่านเจ้าคณะอำเภอได้ทำการเจิมเสาเอกของบ้านให้ แล้วท่านก็สงบนิ่งไปพักใหญ่ ก่อนจะกระซิบบอกพ่อของมัมหมีว่า บ้านนี้แรงมากนะ เจ้าจงจำไว้ ห้ามถ่ายรูปรวมพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวเป็นอันขาด ไม่อย่างนั้นจะมีอันเป็นไป เชื่ออาตมา อาตมาช่วยได้เท่านี้ วันนั้นพ่อของมัมหมีก็รับฟัง แต่ใจจริงคือไม่เชื่อเลย เพราะแม้ว่าพ่อจะบวชเรียนมา แต่พ่อค่อนข้างเชื่อเรื่องวิทยาศาสตร์มากกว่า ผ่านไปเกือบปี ชีวิตครอบครัวเราก็ดำเนินไปอย่างปกติ จนกระทั่งวันหยุดหนึ่ง เพื่อนครูของพ่อมาเยี่ยมจากกรุงเทพ และได้นำกล้องถ่ายรูปมาด้วย สมัยนั้นกล้องถ่ายรูปมีราคาแพงมาก บ้านเราไม่มีปัญญาซื้อใช้หรอกค่ะ เพื่อนพ่อเสนอที่จะถ่ายรูปบ้านใหม่ พร้อมรูปครอบครัวให้พวกเรา พวกเราโดยเฉพาะแม่ มัมหมี และพี่ชาย ดีใจมากที่จะได้ถ่ายรูป ส่วนพ่อนั้นค่อนข้างนิ่งไป แต่ตอนนั้นพ่อไม่ได้บอกใครเรื่องที่ท่านเจ้าคณะอำเภอเตือนไว้ หลังจากถ่ายรูปครอบครัวแล้ว เพื่อนของพ่อก็กลับกรุงเทพ และได้อัดภาพส่งไปรษณีย์มาให้พวกเรา แม่ตื่นเต้นมากและชอบรูปครอบครัวของเรามาก จึงได้นำรูปทั้งหมดเข้าเมือง ไปให้ร้านสตูดิโอใส่กรอบติดผนังบ้าน และส่วนหนึ่งก็เก็บใส่อัลบั้มเล่มโต แต่หลังจากนั้นไม่ถึง2สัปดาห์ เรื่องร้ายก็เกิดขึ้นกับครอบครัวของมัมหมีค่ะ วันนั้นเป็นวันเสาร์ พ่อของมัมหมีขี่มอเตอร์ไซค์ไปดูงานบ่อปลาขนาดใหญ่ที่นาของเราค่ะ พ่อตั้งใจจะเลี้ยงปลาดุกขายเป็นอาชีพเสริม วันนั้นฝนตกค่อนข้างหนัก แม่กับลูกๆเลยไม่ได้ออกไปด้วย ตอนนั้นเป็นเวลาบ่าย 3 โมงกว่าแล้ว พ่อตรวจรับงานกับคนขับรถแบ็คโฮเสร็จก็จ่ายค่าจ้าง แล้วคนขับแบ็คโฮก็จากไป จากนั้นพ่อของมัมหมีจึงได้เดินไปสำรวจคูน้ำพร้อมกับถือจอบอันใหญ่ติดมือไปด้วย เพื่อขุดเกลี่ยดิน แต่แล้วเรื่องไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นค่ะ ผืนดินที่พ่อเหยียบลงไปเกิดการทรุดตัวอย่างหนัก พ่อตกลงไปในโพรงดินเหนียวขนาดใหญ่ ซึ่งอุ้มน้ำไว้จนหนักอึ้ง มิดไหล่เลยค่ะ เหลือแค่ส่วนศีรษะพ้นดินไว้หายใจ เหมือนโดนธรณีสูบอย่างไรอย่างนั้น ซ้ำร้ายกว่านั้น ด้ามจอบที่พ่อถือติดมือไป บัดนี้มันได้กลายเป็นอาวุธร้าย ดันท้องของพ่ออยู่ใต้ดิน พ่อเล่าว่าตอนนั้นจุกมาก และรู้สึกว่าเจ็บไหล่ขวามาก เหมือนกระดูกจะหัก พ่อพยายามร้องให้คนช่วย แต่ด้วยความที่จุกมาก จึงแทบไม่มีเสียงร้องออกมา พ่ออดทนอยู่อย่างนั้นเกือบ2 ชั่วโมง ตอนนั้นพ่อเล่าว่า พ่อคิดว่าตนเองต้องตายเป็นแน่แท้ เพราะเวลานั้นเป็นเวลาโพล้เพล้เกือบ5 โมงเย็นแล้ว ชาวนาส่วนใหญ่ก็กลับเข้าหมู่บ้านไปแล้ว กว่าคนจะมาเจอคงเป็นพรุ่งนี้เช้า ซึ่งพ่อคงสิ้นใจไปแล้ว ตอนนั้นพ่อได้แต่นึกถึงคุณพระคุณเจ้า พระคุณพ่อพระคุณแม่แล้ว เดชะบุญมีชาวนาคนหนึ่งไล่ต้อนวัวผ่านมาพอดี พ่อจึงใช้เฮือกสุดท้ายร้องขอความช่วยเหลืออย่างสุดเสียง ชาวนาคนนั้นเล่าว่าได้ยินเสียงคนแว่วๆจึงวิ่งมาดู และเจอพ่อสภาพตอนนั้นคือหน้าซีดปากเขียวหมดเลย เขาจึงรีบวิ่งเข้าหมู่บ้านไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านให้หาคนมาช่วย คืนนั้นชาวบ้านออกมาส่องไฟฉายช่วยกันขุดดินเพื่อช่วยดึงพ่อออกมา และรถพยาบาลประจำอำเภอก็พาพ่อไปส่งที่โรงพยาบาลประจำจังหวัดทันที เนื่องจากอาการของพ่อค่อนข้างหนัก ชีพจรอ่อน กระดูกไหปลาร้าหัก เมื่อถึงโรงพยาบาลประจำจังหวัด พ่อต้องเข้ารับการผ่าตัดด่วน และดามเหล็กที่กระดูกไหปลาร้าด้านขวา และต้องนอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลเกือบ2 เดือน ช่วงนั้นมัมหมีและพี่ชายต้องอาศัยอยู่บ้านยาย เพราะแม่จะต้องไปเฝ้าไข้พ่อที่โรงพยาบาลค่ะ จากเหตุการณ์นั้นพ่อของมัมหมีก็เชื่อสนิทใจเลยค่ะ ในเรื่องที่ท่านเจ้าคณะอำเภอได้เตือนไว้ เรื่องอาถรรพ์บ้านแรง เมื่อได้ออกจากโรงพยาบาลกลับมาถึงบ้าน คืนนั้นพ่อก็ได้นำความที่ท่านเจ้าคณะอำเภอเตือน มาเล่าให้แม่และลูกๆฟัง แม่ของมัมหมีตกใจมาก มองหน้าพ่อและพูดขึ้นว่า หรือจะเป็นอาถรรพ์เรื่องนั้น มัมหมีรอฟัง แต่แม่ชะงักไว้ไม่พูดต่อ มัมหมีจึงรบเร้าให้พ่อกับแม่เล่าต่อ พ่อจึงเล่าให้ฟังว่าที่ดินที่เราสร้างบ้านอยู่นี้ เดิมไม่ใช่ที่ของยาย แต่เขาจะย้ายไปตั้งรกรากที่จังหวัดอื่น จึงเสนอขายให้ยายของมัมหมีแบบถูกมาก ถูกเหมือนให้ฟรี ยายของมัมหมีจึงซื้อไว้ด้วยวัวสาว1ตัว และยกให้แม่ของมัมหมีเป็นของขวัญวันแต่งงานนั่นเอง แต่สาเหตุของการย้ายหนีจากหมู่บ้านของครอบครัวนี้ล่ะค่ะ คือที่มาของเรื่องอาถรรพ์นี้ พ่อเล่าต่อว่าเมื่อหลายสิบปีก่อน ตั้งแต่ตอนที่แม่ของมัมหมียังเป็นเด็กอยู่เลย ครอบครัวนี้ถือว่ามีฐานะในสมัยนั้นค่ะ แต่ลูกชายของเขาเป็นคนสำมะเลเทเมา ชอบล่อลวงผู้หญิงไปข่มขืน แต่ที่ผ่านมามันจะไปกระทำกับหญิงสาวต่างหมู่บ้าน ซึ่งผู้หญิงสมัยนั้นอายไม่กล้าบอกใคร มันจึงลอยนวลอยู่อย่างนั้น แต่เป็นที่รู้กันของชาวบ้านในหมู่บ้านว่า บ้านไหนมีลูกสาวที่ยังไม่แต่งงาน ให้ระวังไอ้คนนี้ไว้เลย แต่แล้วเหตุการณ์ที่เลวร้ายก็เกิดขึ้นกับผู้หญิงในหมู่บ้านเราค่ะ ลูกสาวของป้าคนหนึ่งที่อยู่อาศัยท้ายหมู่บ้าน เธอเป็นคนปัญญาอ่อน แต่หน้าตาสะสวยผิวขาวผ่อง ใครชวนไปไหนก็ไป เล่นกับเขาไปหมดเหมือนเด็กเล็ก วันหนึ่งเธอหายไปไม่กลับบ้านเหมือนทุกวัน แม่ของเธอมาแจ้งผู้ใหญ่บ้านให้ช่วยออกตามหา ชาวบ้านทุกคนออกตามหา จนมาเจอว่าเธอผูกคอตายอยู่บนต้นยางนาใหญ่ในป่าประจำหมู่บ้านค่ะ เบื้องต้นตำรวจจะปิดคดีว่าเป็นการผูกคอตายเอง แต่ชาวบ้านไม่พอใจในการสรุปคดีของตำรวจ เพราะไม่มีทางที่คนปัญญาอ่อนหัวเราะเล่นเป็นเด็กน้อยทั้งวันแบบนั้นจะรู้จักการผูกคอตาย แล้วจะผูกคอตายด้วยเรื่องอะไร เธอเครียดไม่เป็นด้วยซ้ำ เมื่อถูกชาวบ้านกดดัน ตำรวจจึงต้องสืบสวนเพิ่ม และมาพบพิรุธว่าลูกชายของครอบครัวนี้ได้หายออกจากหมู่บ้านไปตั้งแต่เกิดเรื่อง หลังจากสอบสวนคนพ่อพบพิรุธ ตำรวจจึงออกหมายจับและตามจับได้ที่จังหวัดใกล้เคียง คนร้ายรับสารภาพว่าได้ข่มขืนแล้วฆ่าบีบคอสาวปัญญาอ่อนจริง แล้วพยายามอำพรางคดีโดยการผูกคอเธอไว้บนต้นยางนา เพื่อให้คนคิดว่าเธอผูกคอตายเอง ต่อมาครอบครัวนี้ก็ทนแรงกดดันของชาวบ้านไม่ไหว ย้ายหนีไป และขายที่ดินให้ยายของมัมหมี่นั่นเอง แล้วอาถรรพ์มันคืออะไรล่ะพ่อ ทั้งที่เราไม่ได้ทำอะไรเขาเลย พ่อบอกว่าพ่อคิดว่าที่ดินนี้คงจะโดนสาปจากครอบครัวของหญิงสาวที่ตายไปนั่นเอง แล้วครอบครัวเราจะเป็นอย่างไรต่อไป จะโดนอาถรรพ์อะไรอีกไหม ต้องย้ายหนีเหมือนครอบครัวนั้นไหม มัมหมีถามพ่อ พ่อบอกว่าพ่อจะไม่หนี นี่คือบ้านของเราถูกต้องตามกฎหมายแล้ว และเราเป็นคนดี คนดีผีต้องคุ้มสิ และท่านเจ้าคณะอำเภอก็ได้ลงอาคมช่วยพวกเราไว้ที่เสาเอกกลางบ้านแล้วนี่ไง พ่อชี้ให้มัมหมีดูยันต์ที่พระอาจารย์ท่านเขียนด้วยลายมือไว้ที่เสาเอกบ้าน แต่หลังจากนี้เราควรเชื่อคำเตือนของท่านว่า อย่าถ่ายรูปครอบครัวอีกเป็นอันขาด อ้าว แล้วถ้าเราจะอยากถ่ายรูปเราจะทำอย่างไรพ่อ พ่อบอกมัมหมีว่า อย่าให้ครบคนในรูปใบหนึ่งแล้วกันนะ ช่วยพ่อจำด้วยแล้วกัน มัมหมีรับคำและจดจำได้จนถึงปัจจุบันค่ะ หลังจากวันนั้น มัมหมีก็ไม่เห็นรูปครอบครัวที่ครบ4คนของบ้านเราอีกเลยค่ะ เหลือแค่รูปที่ถ่ายไม่ครบ เข้าใจว่าพ่อกับแม่คงช่วยกันทำลายไปหมดแล้ว และเมื่อโตขึ้น เมื่อถึงเวลาต้องถ่ายรูปรวม ไม่ว่าจะวาระไหน มัมหมีจะสังเกตเห็นว่า พ่อจะพยายามเดินเลี่ยงออกไป ไม่ร่วมเฟรมให้ครบสมาชิกทั้ง4คนเป็นอันขาด พ่อคงกลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์เลวร้ายกับครอบครัวอีกค่ะ กันไว้ดีกว่าแก้ เรื่องนี้สอนให้มัมหมีรู้ว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่จริงๆค่ะ มีใครเคยเจอเหตุการณ์แบบเดียวกับมัมหมีไหม หรือเคยได้ยินได้ฟังเรื่องเล่าเกี่ยวกับอาถรรพ์บ้านมาแบบไหนกันบ้าง มาคอมเมนต์กันได้นะคะ สุดท้ายนี้หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความบันเทิงและข้อคิดดีๆบางอย่างจากการฟังเรื่องนี้นะคะ ถ้าถูกใจฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องมัมหมีเจอผีด้วยนะคะ แล้วมัมหมีจะมาเล่าเรื่องผีจากประสบการณ์จริงของมัมหมีให้ฟังอีกเยอะๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ